ชิชิโอ มาโคโตะ ตัวร้ายที่โคตรเท่ในซามูไรพเนจร เขาคือชายที่ทะเยอทะยานจะปกครองประเทศญี่ปุ่น แต่การที่เขาคิดจะทำการใหญ่นั้นทำคนเดียวก็คงลำบาก ดังนั้นเขาจึงจำเป็นที่จะต้องมีเหล่าสมุนที่แข็งแกร่งอยู่ข้างกาย ซึ่งสมุนสุดแข็งแกร่งของชิชิโอนั้นมีชื่อเรียกว่า จุนปงกาตานะ ZAX Studio present จุนปงกาตานะเหล่านักสู้สุดแข็งแกร่งของอสูรร้าย ชิชิโอ มาโคโตะ จุนปงกาตานะ หรือ10ดาบมรณะ พวกเขาคือนักสู้ระดับหัวแถวที่คอยรับใช้ชิชิโอ มาโคโตะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้ อาวุธประหลาดประจำกาย ความโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ มันสมองระดับอัจฉริยะ ต่างก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จุนปงกาตานะเป็นที่รู้จัก และเป็นที่หวาดหวั่นของคนทั่วไป แน่นอนล่ะครับว่าจุนปงกาตานะมีทั้งหมด 10 คน เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาทั้ง 10 ดีกว่าครับ ว่าแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง เริ่มจากคนนี้เลย นักล่าดาบโจ โจเป็นหนึ่งในจุนปงกาตานะผู้รับใช้ชิชิโอ มาโคโตะ โจเป็นจุนปงกาตานะที่พ่ายแพ้เป็นคนแรก ในตอนที่โจออกไปหาดาบของอาไรชักคู เขาได้ไปเจอกับครอบครัวชักคูที่มีลูกของอาไรชักคูอยู่กับเมียและลูกน้อย โจได้เอาลูกน้อยไปเพื่อให้ชักคูนำดาบของอาไรชักคูผู้พ่อมาให้ตน แต่เคนชินพระเอกของเราก็เข้ามาช่วยครอบครัวของชักคูไว้ โจได้สู้กับเคนชิน แต่ด้วยความห่างชั้นของเพลงดาบ โจได้พ่ายแพ้ให้กับเคนชิน สุดท้ายเขาก็ถูกสันติบาลจับกุมไป นักล่าดาบโจเป็นคนที่รักดาบมาก อาวุธที่โจใช้คือ ดาบคู่สังหาร และดาบเงินอ่อนที่ถูกสร้างโดยอาไรชักคูนักตีดาบสังหารชื่อดัง ภายหลังจากการเสียชีวิตของชิชิโอ โจได้ทำงานเป็นสายลับให้กับไซโตฮาจิเมะ ฮันโจ คาทามาริ คาทามาริคือหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ อาวุธที่คาทามาริใช้คือเคียวยาวที่มีโซ่ลูกตุ้มผูกไว้ทำให้สามารถโจมตีได้เป็นวงกว้าง เห็นหน้าสวยๆแบบนี้แต่ที่จริงแล้วคาทามาริเป็นผู้ชายนะหยา คาทามาริเข้าร่วมกับจุนปงกาตนะเพราะเขาหลงรักในตัวของชิชิโอ ในศึกที่ต้องสู้กับพวกของเคนชิน คาทามาริได้ถูกส่งไปที่อาโอยะพร้อมกับจุนปงกาตนะคนอื่นๆ เพื่อสังหารเพื่อนของเคนชินให้หมดตามแผนการของโฮจิ คาทามาริได้สู้กับมิซาโอะและคาโอรุ สุดท้ายแล้วคาทามาริเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับคาโอรุไป แต่เธอก็ยังไม่ตายนะครับ เธอถูกสันติบาลจับกุมไป ท้ายที่สุดคาทามาริก็ยอมมาทำงานให้กับรัฐบาลตามคำชวนของโจนักล่าดาบโดยการเป็นสายลับเหมือนกัน คาริวะเฮนยะ เฮนยะเป็นหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ เขาถนัดการต่อสู้บนฟากฟ้า บินโฉบไปโฉบมาแล้วใช้ระเบิดโจมตี ในศึกที่ต้องสู้กับพวกของเคนชิน เฮนยะได้ถูกส่งตัวไปที่อาโอยะพร้อมกับจุนปงกาตนะคนอื่นๆ เพื่อสังหารพวกของเคนชินให้หมดตามแผนการของโฮจิ เฮนยะได้ต่อสู้กับยาฮิโกะ แต่เฮนยะเองก็พ่ายแพ้ไป แหม่แพ้เด็กซะด้วยครับ เมื่อเฮนยะแพ้ให้แก่ยาฮิโกะ เขาก็ถูกสันติบาลจับกุมตัวไป สุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยการไปทำงานให้กับรัฐบาล โดยเขาได้รับหน้าที่เป็นหน่วยลาดตระเวนที่ชายฝั่ง อิวังโบ อิวังโบคือหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ ตัวอิวังโบนั้นมีรูปร่างอ้วนใหญ่ บุคลิกเหมือนเด็กปัญญาอ่อน แต่อิวังโบมีพลังมหาศาล ร่างกายยืดหยุ่นได้ ในตอนที่ต่อสู้กับพวกของเคนชิน อิวังโบถูกส่งไปที่อาโอยะพร้อมกับจุนปงกาตนะคนอื่นๆ เพื่อกำจัดพวกของเคนชินให้ราบคาบตามแผนการของโฮจิ อิวังโบนั้นได้สู้กับพวกของโอนิวาบังที่อาโอยะ เหล่าโอนิวาบังนั้นไม่มีใครสู้กับอิวังโบได้เลย แต่เมื่อจุนปงกาตนะคนอื่นๆที่ไปด้วยกันพ่ายแพ้หมด อิวังโบที่เหลือตัวคนเดียวก็ได้วิ่งหนีไปครับ ฟูจิ ฟูจิคือหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ เขาคือจอมพลังที่มีร่างกายใหญ่โต มีดาบเล่มใหญ่เป็นอาวุธ ฟูจิถึงจะมีพละกำลังมหาศาล แต่สมองเขาก็เล็กจิ๋ว เขาไม่ฉลาดสักเท่าไหร่นัก ฟูจิได้แต่เชื่อฟังคำสั่งของไซซึจิในการทำทุกๆอย่าง เมื่อเขาต้องเข้าต่อสู้กับพวกของเคนชิน ฟูจิก็ถูกส่งตัวมาที่อาโอยะเหมือนจุนปงกาตนะคนอื่นๆ เพื่อสังหารพวกของเคนชินให้ราบคาบตามแผนการของโฮจิ แต่จอมพลังอย่างฟูจิกลับต้องมาสู้กับฮิโกะเซจูโร่อาจารย์ของเคนชิน แน่นอนครับว่าฟูจิต้องแพ้อยู่แล้ว เพราะฮิโกะเซจูโร่น่ะโคตรเก่งของโคตรเก่ง เมื่อชิชิโอตาย พวกจุนปงกาตนะต่างก็แยกย้าย ฟูจิได้กลับไปอยู่บ้านนอกที่ฮอกไกโด ไซซึจิโรจิน ไซซึจิเป็นหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ ไซซึจินั้นเป็นแค่ตาเฒ่าแก่ๆที่สู้ไม่เป็น เป็นจุนปงกาตนะอีกคนที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ แต่ไซซึจิเป็นคนที่ช่วยชีวิตของฟูจิไว้ และนำฟูจิมาทำงาน เมื่อต้องต่อสู้กับพวกของเคนชิน ไซซึจิก็ถูกส่งไปที่อาโอยะพร้อมกับจุนปงกาตนะคนอื่นๆ เพื่อกำจัดพวกของเคนชินให้ราบคาบตามแผนการของโฮจิ ไซซึจิได้สั่งให้ฟูจิเข้าไปจัดการพวกของสันติบาล หลังจากนั้นก็ไปต่อที่อาโอยะ แต่พอไปถึงอาโอยะ ฮิโกะเซจูโร่ก็เข้ามาสู้กับฟูจิ จนฟูจิแพ้ไป แน่นอนครับว่าเมื่อฟูจิแพ้ไซซึจิก็แพ้ด้วย ไซซึจิถูกฟูจิล้มทับไปจนสลบ ภายหลังจากการตายของชิชิโอ ไซซึจิก็ได้เข้าไปทำงานทางการทูตให้กับรัฐบาล แม่จากผู้ร้ายมาสู่การเป็นทูตทำเฮียแล้วได้ดีก็เหมือนรัฐมนตรีบ้านเราเลยครับ มันคือแป้ง ซาโดชิมะโฮจิ โฮจิคือหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ โฮจินั้นไม่ได้มีฝีมือในการต่อสู้เหมือนจุนปงกาตนะคนอื่นๆ แต่เขาเป็นเสนาธิการที่คอยช่วยเหลือชิชิโอในการวางแผนรบ ไม่ว่าจะเป็นลูกสมุน อาวุธ หรือเรือรบ ต่างก็เป็นความสามารถของโฮจิที่สามารถรวบรวมมาเป็นกำลังรบให้กับชิชิโอได้ โฮจิเป็นคนที่จงรักภักดีต่อชิชิโออย่างมาก หลังจากสูญเสียชิชิโอไป เขาก็คิดที่จะสู้กันในชั้นศาลเพื่อประกาศอุดมการณ์ของชิชิโอให้คนอื่นรู้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องพบกับความสิ้นหวัง จนเขาได้ฆ่าตัวเองตาย ซึ่งก่อนตายเขาก็ยังเขียนเจตนารมณ์ของเขาไว้ด้วย ยูคิวซัน อันจิ เมียวโอแห่งจุนปงกาตนะ อันจินั้นเป็นนักบวชอารัชชี พูดง่ายๆก็คือพระที่ประพฤติตัวผิดหลักคำสอนหรือประพฤติชั่ว เมื่อก่อนเขาก็เป็นพระดีๆนี่แหละครับ แต่เมื่อเขาและเหล่าลูกศิษย์ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ลูกศิษย์ทุกคนถูกฆ่าตาย ตัวเขาเองก็ถูกทำลาย ทำให้จิตใจของเขาเข้าสู่ด้านมืด และมีมุมมองที่เป็นภัย แต่ลึกๆแล้วอันจิก็เป็นคนดีนะครับ แค่ใช้วิธีการที่ผิดไปเท่านั้นเอง อันจิมีท่าไม้ตายที่สุดยอดมากๆ นั่นคือหมัดสองกระแทก และท่าดาบอัดกระแทก อันจิคือคนที่สอนหมัดสองกระแทกให้กับซังงาระซาโนสุเกะ แต่เมื่อเขาต้องเข้าสู้กับพวกของเคนชิน อันจิก็ต้องสู้กับยาโนสุเกะ การต่อสู้ของพวกเขานั้นดุเดือดมากๆ สุดท้ายซาโนสุเกะก็ใช้หมัดสามกระแทกที่เหนือกว่าหมัดสองกระแทกเอาชนะอันจิไป อันจิที่นี้ออกมาได้พร้อมกับโฮจิและโซจิโร่ก็ได้กลับเข้าไปมอบตัวกับสันติบาล เขายอมถูกจับกุมอยู่ในคุกและไม่ทำงานให้กับรัฐบาลเหมือนจุนปงกาตนะคนอื่นๆ อุโอนุมะ อุซุย อุซุยคือหนึ่งในจุนปงกาตนะผู้รับใช้ชิชิโอ อุซุยได้รับฉายาว่า ดาบนิลเนตรอุซุย ดวงตาทั้งสองข้างของอุซุยนั้นบอดสนิท เพราะในสมัยสงครามปฏิวัติ เขาถูกชิชิโอฟันที่ตาจนบอด อุซุยถูกเปิดตัวออกมาพร้อมกับคำอวยว่าอุซุยนั้นเก่งเทียบเท่ากับโซจิโร่ แถมโหดสุดๆด้วย เป็นจุนปงกาตนะที่อยู่แนวหน้าเหมือนโซจิโร่เลย แต่สุดท้ายอุซุยก็ได้สู้กับไซโต้ อุซุยถูกไซโต้แทงจนตัวขาดสองท่อนแม่กระจอกจริงๆ อาวุธของอุซุยคือหอกสั้นที่อีกด้านนั้นเป็นลูกตุ้มหนามเหล็กสามารถถอดแยกได้ และเขามีกระดองเต่าที่ใช้เป็นโล่สุดแกร่ง อุซุยมีท่าไม้ตายคือกงล้อดอกดาวกระจายพิฆาต อย่าได้ดูถูกท่านี้เชียวนะครับ ท่านี้ทำให้ไซโต้ได้แพ้มาแล้วนะ อุซุยคือจอมโหดที่ฆ่าคนได้โดยไม่ลังเล แม้แต่พวกเดียวกันเขาก็ฆ่าได้ ที่มารับใช้ชิชิโอนั้นก็เพื่อหาโอกาสฆ่าล้างแค้น แต่นี่ก็เป็นแค่ข้ออ้างที่จะทำให้เขาไม่อับอายเท่านั้น อุซุยได้พ่ายแพ้ให้กับไซโตฮาจิเมะ แถมเขาเป็นจุนปงกาตนะเพียงคนเดียวที่ตายในการต่อสู้กับพวกของเคนชิน ไซตะโซจิโร่ เขาคือจุนปงกาตนะที่เก่งกาจที่สุด มีฉายาว่าดาบสวรรค์โซจิโร่ โซจิโร่นั้นเป็นนักดาบที่ไร้ความรู้สึก ไร้จิตสังหาร แถมเขายังมีเพลงดาบสวรรค์บวกกับวิชาชูคุจิ ที่ใช้พลังขาเร่งความเร็วได้ในพริบตา ทำให้วิชาของเขากลายเป็นวิชาดาบสวรรค์สังหาร ความเร็วของโซจิโร่ถือว่าสุดยอดมากๆ เขาเร็วกว่าเคนชินซะอีก ใบหน้าของโซจิโร่นั้นจะเป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา เพราะชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นถูกครอบครัวบุญธรรมทำร้ายสารพัดตลอดเวลา โซจิโร่ถ้าร้องไห้โวยวายก็จะถูกทำร้ายหนักขึ้น ดังนั้นเขาจึงยิ้มอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ถูกทำร้ายเพิ่ม จนเขายิ้มตลอดเป็นนิสัย เมื่อโซจิโร่พบกับชิชิโอ ชิชิโอก็สอนให้เขารู้ว่าผู้เข้มแข็งคือผู้ที่อยู่รอด เมื่อครอบครัวเฮงซวยสงสัยว่าโซจิโร่นั้นซ่อนชิชิโอเอาไว้ พวกมันก็คิดที่จะฆ่าโซจิโร่ทิ้งซะ ทำให้โซจิโร่นึกถึงคำพูดของชิชิโอ เขาได้สังหารครอบครัวของเขาทิ้งไป จากนั้นโซจิโร่ก็ติดตามชิชิโอเรื่อยมา ในศึกที่ต้องสู้กับพวกของเคนชิน โซจิโร่ได้เข้าสู้กับเคนชินด้วยเพลงดาบสวรรค์และวิชาชูคุจิของเขา แต่โซจิโร่ก็กลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป สุดท้ายโซจิโร่ก็หนีออกไปเดินทางตามทางของตัวเอง ไม่ว่าสันติบาลคนไหนก็ไม่สามารถจับกลุ่มโซจิโร่ได้ เพราะเขาน่ะเก่งเกินไป ว้าฮ่าฮ่าฮ่า นี่เลยครับเหล่าจุนปงกาตนะหรือ10 ดาบมรณะเหล่าลูกน้องสุดแข็งแกร่งของชิชิโอมาคุโตะ พวกเขานั้นถึงจะชั่วร้ายและโหดร้ายขนาดไหน ไม่ว่าจะฆ่าคนขนาดไหน แต่ส่วนใหญ่พวกเขาก็เกือบจะได้ดิบได้ดีกันทุกคนเลยนะครับ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ เสฮ่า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 